ตอนที่เราอยู่กับ ตัวเองอยู่กับความเงียบ เราก็จะรู้สึกถึงความคิดที่มัน โลดแล่น ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง มันคือจุดเริ่มต้น ของการถอดสมการชีวิต ของการปลดล็อกตัวเอง ของการค้นพบระบบปฏิบัติการชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ที่เราเรียกว่า Metaverse ในโลกเสมือนจริง ที่เราแค่ค้นพบความรู้สึกที่เหนือกว่า จากหัวใจที่มัน เข้มแข็ง จากความรู้สึก ที่เราสัมผัสกับจิตวิญญาณของเราอย่างลึกซึ้ง ใช้ทุกๆลมหายใจ เพื่อเลือก ในสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อค้นพบคุณค่าและความหมายของการใช้ชีวิต เราจึงต้องค้นพบระบบปฏิบัติการที่สุดยอดที่สุดที่เราเรียกว่าเมตาจูนระบบปฏิบัติการของการตั้งรหัสลับชีวิต สู่ความสำเร็จ ที่ไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นจากความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด ด้วยตัวของเราเองอย่างแท้จริง